สำหรับ EP นี้นะคะ Meeting Minutes ค่ะ Meeting Minutes มีไว้สำหรับอะไร มีไว้สำหรับเวลาเราจะเข้า meeting กับใครอะค่ะ เราจะได้มีการจด Objective Agenda จด Notes แล้วก็จด task ที่เราจะต้องทำเมื่อเราจบประชุมนะคะ เริ่มแรกเลยก็คือวันนี้เราประชุมวันที่เท่าไหร่นะคะ สมมุติวันนี้เป็นวันที่2 October ค่ะ ต่อมาจะเป็น Objective Objective เนี่ยจะมีไว้เหมือนจดคร่าวๆว่าวันนี้เราจะคุยอะไรกับใครนะคะ สมมุติอันนี้เป็น Final Design for Calendar วันนี้เราจะมาประชุมกับทาง YSR นะคะ แล้วก็ต่อมา Agenda ที่เราจะคุยกับเขามีอะไรบ้าง Feedback on draft ที่ 2 Cover page Review Option มีต้องทวนวันหยุด บางคนอาจจะสงสัยนะคะว่าตัว Objectives กับ Agenda เนี่ยค่ะต่างกันยังไง ซึ่ง Objective อะค่ะจะเป็นการที่ว่าเราคุยเพื่ออะไรจุดประสงค์ในการประชุมคืออะไรนะคะ เป็นหัวข้อใหญ่ๆ ส่วน Agenda เนี่ยมันเป็นการที่เราจะคุยอะไรกันบ้างในองค์ประชุมนะคะ หรือที่เรียกกันแบบคำ Official หน่อยก็คือจะเป็นวาระการประชุมนะคะ อันนี้จะเป็นหัวข้อคร่าวๆ ส่วนโน้ตต่างๆที่เป็น detail ในการประชุมเนี่ยจะอยู่ในนี้ในช่องนี้นะคะ เราจะมายกตัวอย่างกัน เช่นในปฏิทินเราจะเปลี่ยนจากสินค้าจริง ที่ทาง YSR เขาทำมานะคะ เปลี่ยนเป็น illustration เราอยากให้เขามีการ edit หน้า contact แล้วก็เปลี่ยนจากวันที่วันหยุดเป็นกลมๆสีแดง สมมติวันที่ 5 เป็นวันพ่อนะคะ อันนี้เป็นวันหยุดก็จะกลายเป็นสีแดง ส่วนไซส์ของตัวหนังสืออยากให้ใหญ่หน่อย แล้วก็จะมี edit อีกนิดหน่อย หน้า Delivery Service ของ Masswell ค่ะ โอเค อันนี้เราจะเห็นได้ว่า feedback เรามี feedback ตรงนี้เนาะ เรามีที่ต้องคุย มี cover page แล้วก็มีทวนวันหยุดของเขาเนาะ ส่วนในเนี้ยจะมาขยายความของแต่ละ topic ที่เราคุยกับเขา ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าเนี่ยเรามีแบบโน้ตมากมายที่เกี่ยวกับแต่ละ topic ที่เราเขียนไว้ใน Agenda นะคะ อันนี้ก็จะเป็น feedback ทั้งหมด แล้วก็มันจะมีย่อยๆอีก สมมติ cover page อันเนี้ยยังไม่ได้เขียนลงไป ก็ cover page อะเราอยากจะมาเปลี่ยน สินค้าที่น้องจิงโจ้ถืออยู่บนมือ เสร็จแล้วอันเนี้ยก็จะมีทวนวันหยุดกับเขา ซึ่งทวนวันหยุดเนี่ยเราก็จะมาขยายในนี้อีกว่าเราอะทวนวันหยุดอะไรกับเขาไป ซึ่งอันเนี้ยเราจะมาให้เขาแก้ว่าเราอะอยากได้เป็นจุดสีแดงนะในหน้าของที่เป็นวันหยุดอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะไปขยายตัว Agenda เนาะ ค่ะ ต่อมา task อันเนี้ยมันจะทำให้เราเห็นว่าเราอะ ต้อง deliver หรือส่งอะไรให้ทางYSR นะคะ อย่างเช่น อันเนี้ยเรามี cover page review ใน Agenda เนาะ ที่เขาเสนอมาเป็น option เราก็จะ ต้อง เหมือน final ให้เขาว่าเราอะจะเลือกเป็น option ไหน ค่ะ อันนี้ก็ assign to เราจะจัดงานให้ใคร อันเนี้ยใครต้องเป็นคนทำนะคะ สมมติname หรือ net ก็ได้ นะคะ อันนี้เสร็จแล้วก็มี จริงๆอ่ะในระหว่างทางอ่ะเรามีคุยกับทาง YSR เพิ่ม ว่าเราต้องมีส่งตัว Final Recycling Organization หรือ Site ให้ทาง YSR อันเนี้ยจะเป็นหน้าที่ของ Net พอเสร็จแล้ว ในเนี้ย เราก็จะมีเพิ่มเติมกับเขาอีกว่าเราอ่ะจะมีอยากแก้ไขอีกจุดหนึ่งนะคะ เราก็เขียนลงไปว่าเราต้องส่งงานอะไรให้เขาเพิ่มที่เราอยากจะแก้ไข โอเค ก็ประมาณนี้จะเป็น name หรือ net นะคะ แล้วอันนี้ก็จะมี วันที่กำหนดส่งให้เขาด้วยนะคะ เราจะได้มีระยะเวลากรอบในการทำงานของเราด้วยค่ะ